ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของมือใหม่ Turn Pro กับห้องสมุดมารวยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราคงยังได้รับเกียรติจากทางอาจารย์อนันตชัยนะคะ ยูรประถมผู้อำนวยการจากสถาบันพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนมาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้เช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันเพื่อเห็นภาพไปแล้วนะคะว่าคำว่าพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนทำไมทุกองค์กรต้องมีแต่เราติดค้างกันไว้
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราจะมองภาพในอนาคต
ครับ
ธุรกิจที่อยากจะพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะเขาควรจะต้องมีหลักอะไรให้กับเขายึดติดไปเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้างคะอาจารย์
เอ่อสำหรับผมนะฮะ mindset
mindset ของโอ้
คน ความยั่งยืนเอ่อขององค์กรคือความยั่งยืนของคน
ค่ะ
ความยั่งยืนของคนคือความยั่งยืนขององค์กร เราเชื่อกันแบบนั้น แล้วเราก็มองกันแบบนั้น เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อไม่ว่าเราจะใช้แนวคิดของการพัฒนาที่ยั่งยืนจะ ซี เอส อาร์ ซี เอส วี เราจะใช้มาตรฐานต่างๆ ใดๆก็ตามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน Global Reporting Initiative ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน หรืออะไรก็ตามทุกอย่างนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันฉีดผ่านคน ให้คนเนี่ยเกิด mindset ว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
เราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ พอต่อจากนั้นแล้วเนี่ยพอ mindset มันเข้าไปสู่คนนะครับ มันก็จะต้องทำให้คนเนี่ยนะฮะไปสู่การแสดงออกในเชิงการปฏิบัติ นั่นคืองานประจำวัน
อืม มันเหมือนเป็นเมล็ดกล้าที่บริษัทต้องค่อยๆเพาะให้เขากลายเป็นต้นที่โตไป
ถูก ถูกครับ พอท่านคุณแตพูดถึงว่ามันเป็นมันเป็น เมล็ดกล้าที่ต้องเพาะแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ
เมล็ด
จะเห็นภาพทันทีเลย พูดเหมือนง่ายมากเลยอยู่ที่คน แต่ถามว่าคนจะเจริญเติบโตและงอกงามด้วยวิธีคิดอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ใช้อาศัยแค่
การใส่ปุ๋ยแล้วโตไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องครับเขาเรียกว่าการสร้างการขัดเกลาทางสังคม หรือเรียกได้ว่าการสร้างระบบนิเวศให้หล่อหลอมเนี่ยให้คนเหล่านี้เติบมามีวิธีคิดแบบนี้
อืม
อะไรบ้างที่เป็นระบบนิเวศ
อ๋อ
ตั้งแต่อะไรฮะ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม การนำองค์กร ถูกไหมครับกลยุทธ์
คำพวกนี้อยู่กับพนักงานตลอดนะคะ
ถูกต้องนโยบาย แล้วอะไรต่อฮะ operation การกำหนดตัวชี้วัด
อ๋อ
การกำหนดเป้าหมาย รางวัล การพัฒนา ตัวนี้คือตัวที่หล่อหลอมให้องค์กรเนี่ยนะครับ สร้างคนเป็นความยั่งยืนให้เกิดขึ้น ให้เกิดเป็นเมล็ดกล้าเนี่ยตายตัวเป็นต้องไหม
คือถ้าเกิดเรามองถึงทุกๆคนเป็นหนึ่งเมล็ดเป็นต้นกล้าที่จะช่วยทำให้บริษัทมันโตต่อไปได้เราก็ต้องทำให้ต้นกล้าเหล่านี้รวมกันเป็นปึกแผ่น
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ ต้อง
ก็ต้องมีเวในการทำให้เขาเข้ามาอยู่รวมกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภารกิจวิสัยทัศน์ทุกอย่างมันจะหล่อหลอม
เป็นระบบนิเวศที่ล้อม ใช่ เอาง่ายๆเลยนะครับ
อืม
เราอยากให้คนของเราเนี่ยนะฮะในองค์กรของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่มุ่งสร้างความยั่งยืน แต่ถามว่าคนในองค์กรตอบได้ไหมว่าทุกวันนี้ธุรกิจอยู่ไปเพื่ออะไร
นั่นไงคำถามนี้ส่วนใหญ่น่าจะตอบไม่ได้แต่จะตอบเลยว่าสุดท้ายปลายปีฉันอยากได้โบนัส
ถูกไหมครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันต้องชัดตั้งแต่วิสัยทัศน์
ค่ะ
การที่เราจะเกิดเติบโตไปในอนาคต บริษัทเติบโตไปนี้เราจะสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนอะไรให้กับสังคม ผมยกตัวอย่างนะครับว่าการที่ทำให้วิสัยทัศน์เหล่านี้ที่ชัดเจนเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย ขออนุญาตเป็นบริษัทจากเมืองนอกก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ อย่างอีเกียเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า เป้าหมายวิสัยทัศน์ของเขานะฮะเขาจะมุ่งสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับคือชีวิตที่ดีเนี่ย a better life เนี่ยสำหรับคนเป็นจำนวนมาก นี่คือการดำรงอยู่ของเขา เขาไม่ได้บอกไว้ว่าเขาจะดำรงอยู่เพื่อจะเติบโตเท่านู้นเท่านี้
ก็คือ
แต่เขาบอกไว้ว่าฉันจะอยู่เพื่อที่ทำให้ชีวิตคนเยอะๆเนี่ย
เหมือนมันกำลังเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาเลยนะคะ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็น commitment ครับอ่าในในศัพท์ของเราเราเรียกกันว่าเป็น sustainability commitment การสร้างความยั่งยืนจากนั้นนะฮะพอทุกคนในองค์กรรู้เลยว่าถ้าฉันมาทำงานทุกวันนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนกำไรเป็นเป้าหมายโบนัสเป็นเป้าหมาย
อืม
แต่เขาจะรู้ว่าโบนัสและกำไรของเรามาจากการที่เราต้องทำให้
ทุกคน
คนเยอะๆเนี่ยหรือคนเป็นล้านๆเนี่ยมีชีวิตที่ดี
มีชีวิตที่ดีขึ้นอืม
ถามว่ามีชีวิตที่ดีคืออะไร ต้องกลับมาดูอีเกียขายอะไรครับ
โอ้เครื่องใช้ทุกอย่างค่ะในบ้าน
ถูกต้องแต่ว่าทุกอย่างในบ้านนั้นมันคือสิ่งที่ทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ราคาที่เข้าถึงวัสดุที่ได้มาสำหรับที่ทำให้คนเอาไปใช้นั้น
อ๋อ
ต้องมาจากอะไรไม่ใช่ไม้จากป่าธรรมชาติ แต่ต้องเป็นไม้จากป่าเพื่อการพาณิชย์
อืม
กระบวนการผลิตไม่ใช่ว่าใช้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นอีเกียก็มีแผนที่จะใช้การพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน ต่อจากนั้นผลิตภัณฑ์ของเขาก๊อกน้ำของเขาต้องประหยัดน้ำไฟของเขาอะนะครับที่อยู่ตามระเบียงเดี๋ยวนี้นะฮะไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ
อ๋อ พลังงานแสงอาทิตย์
ใช้พลังงานลมครับ
อ๋อเหรอคะ
ถูกต้องฮะใช้พลังงานลมแล้วเกิดไฟเป็นตอนกลางคืน เพื่อลดการใช้พลังงาน
อ๋อ อืม
ทำให้คนทำไมนะฮะคนเนี่ยสามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีได้ โดยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนี่คือ commitment
คือสามารถ ตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตของคนได้ตรงและดีมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ทำให้ส่งผลต่อธรรมชาติมากขึ้นไป
ใช่ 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 และราคาเข้าถึงได้เห็นไหมฮะ
เข้าถึงได้ จริงอ่ะ
นี่คือ commitment ที่เขาออก เพราะฉะนั้นคนในองค์กรพอถูกหล่อหลอมด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัด พันธกิจที่ชัดเจนเขาก็ไปทำอะไรต่อฮะ
ค่ะ
ไปสร้าง process ไปสร้างกระบวนการไปทำ product development แล้วก็อะไรฮะ การวัดวิเคราะห์ประเมินพนักงาน ก็ออกมาจากว่า เฮ้ย คุณมีการดีไซน์ product ออกมาแบบนี้ป่ะไหมฮะต้นกล้ามันก็ทำไมฮะค่อยๆเจริญเติบโตเพราะมันชัด
อืม โตขึ้น ฟังแบบนี้แล้วเชื่อแล้วค่ะว่าเทรนด์ต่อไปในอนาคตถ้าเกิดธุรกิจเขาอยากจะโตได้จริงๆเขาต้องยึดหลักในการยั่งยืน
ถูกต้อง ครับ ถูกครับ
แต่ถ้าเกิดเรามองตอนนี้หลายๆธุรกิจเองเนี่ยก็อาจจะมีบ้างมีบ้างหรืออยากจะศึกษาข้อมูลเรื่องของตัวพัฒนาอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ตรงไหนได้บ้างคะอาจารย์
ครับ เอ่อข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าแต่เดิมเนี่ย เมื่อตอนที่เราเริ่มทำงานกับที่ตลาดหลักทรัพย์หรือสมัยโบราณเนี่ย โอ้โห สมัยนั้นนี่ข้อมูลหายาก หนังสือหายาก
ค่ะ
เพราะอยู่ในช่วงเยอะ แต่ปัจจุบันนี้เราพบไปว่ามันมีมันมีเพิ่มมากขึ้น อย่างหนังสือ
ค่ะ
นะครับผมขอแยกเป็นสองส่วน ด้วยตัวของการพัฒนาที่ยั่งยืนในองค์กรเนี่ย มันจะต้องไปแตะกับระบบนิเวศ
ค่ะ
ขององค์กรนะฮะ อันนี้มันมาจากประสบการณ์ที่เราสอนที่ตลาดหลักทรัพย์นี่แหละนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วอยากให้คนที่สนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ไปอ่านหนังสือตัวที่เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืน
อืม
เกี่ยวกับความรับผิดชอบก่อต่อสังคม
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ making sustainability work เนี่ยนะครับของ เอปสเตนเนี่ยอันนี้ชัดมากจะบอกตั้งแต่การทำวิสัยทัศน์ให้คม การที่ทำให้คนในองค์กรเนี่ยนะครับ สามารถเข้าใจการเคลื่อนกระบวนการนี้ไปยังไงบ้าง อันนี้ออกมาเป็น Edition ที่ สองแล้ว
โอ
เล่มนี้นะครับดีมากนะฮะ
้
ทีนี้นะฮะ
ชอบจังค่ะมีทั้งคำว่า making แล้วก็มีคำว่า work ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งผมมีหน้าปกให้ดูด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นสี
<laughs> ค่ะ
หน้าปกเป็นแบบนี้
อืม
นะฮะของ Epstein
เห็นคนที่อยู่รายล้อมบริบทรอบๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ Epstein คนนี้เขามาจาก มาจากสายของการประเมิน evaluation แล้วก็จะเอาแนวคิดตรงนี้เข้ามาใส่ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มหนึ่งที่ที่ที่ดี แต่ที่อย่างที่ผมบอกไปว่ารู้เฉพาะแนวคิดหรือรู้เฉพาะ ในเรื่องของตัว sustainability ที่เป็น context อย่างเดียวเนี่ยไม่พอ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันต้องเกี่ยวพันกับระบบนิเวศ พอเรารู้แนวคิดแล้วนะครับ แต่เราไม่เข้าใจว่า เรื่องกลยุทธ์เรื่องการบริหารจัดการองค์กรเป็นแบบไหนนึกออกไหมฮะเปิดเมื่อกี้นี้
อืม organization chart อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ถูก อ่า strategy management เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มันจะทำให้เราไม่สามารถเชื่อมแนวคิด ตรงนี้เข้าหากัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอจะเชื่อมแนวคิดเข้าหากัน ผมก็เลยจะแนะนำว่าของ Michael E. Porter ช่วยได้
อ๋อ
นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเล่มย่อนะฮะที่ทางโจแอนนะครับเขาไปย่อยของ Michael E. Porter ซึ่งมันจะมีหนาๆนะครับไม่ว่าจะเป็น competitive advantage อะไรก็ตามเนี่ยเยอะแยะมากเลย เขาจะสรุปเรื่องของกลยุทธ์ที่สำคัญ และที่สำคัญคือ Michael E. Porter ในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถเชื่อมโยงเรื่องของตัว strategy competitive advantage นะครับเข้ากับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนได้แล้ว
อืม
ตัวนี้เป็นยุคหลังๆแล้วที่จะเชื่อม
ลิงก์ให้เห็นเลย
ถูกต้อง
อืม
นะครับ ซึ่ง เล่มตัวนี้มันจะทำให้ตัวองค์กรเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าใจนะฮะในเรื่องของการเชื่อมโยงตัวแนวคิดนะครับกับเรื่องของการที่องค์กรเนี่ยดำเนินกลยุทธ์ทางธุรกิจเข้าด้วยกัน ถ้าเราใช้สองเล่มคู่กัน
อันนี้มัน ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวองค์กรเท่านั้นที่จำเป็นต้องอ่านนักลงทุนเองก็ควรต้องรู้ด้วยเพราะจะได้รู้ว่าแนวทางต่อไปที่
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
บริษัทที่เราสนใจอยู่เนี่ยเขาไปแนวนี้หรือเปล่าถ้าใช่ก็จะได้เพิ่มโอกาสทางการแข่งขันทางการลงทุนของเขาให้เติบโตไปได้ด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ เพื่อให้เข้าใจว่า กิจกรรมที่ทางบริษัทจดทะเบียนทำอยู่เนี่ย มันไปเสริมกลยุทธ์ทางธุรกิจหรือไม่ หรือว่ามันเป็นกิจกรรมที่ใช้เงิน
อืม
ถ้าจะให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นปุ๊บเขาวัดได้ไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเล่มนี้จะบอกไปด้วยว่า social impact
Social Impact อืม
เหมือนงานวันนี้เลย
ค่ะ
นั่นก็คือว่าเขาจะอธิบายถึงวิธีการวัดนะครับ หรือแนวคิดในการวัดวิเคราะห์ประเมินถึง impact นะครับที่มันเป็น positive impact จากการที่บริษัทเนี่ยไปทำ เพราะในอนาคตนะครับ เราเชื่อกันว่าบริษัทจะมีกำไรก็มาจากการที่เขาไปสร้าง impact ที่ดีทางสังคม ทั้ง product service แล้วก็กิจกรรม นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าบริษัทเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เราทำมี impact มากน้อยแค่ไหน เราก็ไม่รู้
สุดท้ายก็ไม่จะไม่รู้จะประเมินจากตรงไหนเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งตัว
ค่ะ
social impact ตัวนี้ในอนาคตนะครับ มันจะลิงก์ไปยัง performance ทางการเงินของเรา เราเรียกกันว่าเอา non financial กับ financial เข้ามาเชื่อมกัน
สุดท้ายแล้วทุกคำมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะแบบนี้จ๊ะ
ต้องเชื่อมครับ ต้องเชื่อม ไม่ใช่เราบอกไปว่าเราทำให้สังคมดีเพราะเรามีความสุข เราทำให้สิ่งแวดล้อมดีเพราะเรารักในหมีขาว ไม่ใช่ครับ
อืม
แต่เราต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำในสังคมดีนั้นมันทำให้เกิด Impact กับสังคมที่ดี
อย่างไร
และสังคมที่ดีนั้นนะครับ จะเป็นตัวที่ตอบสนองต่อนะฮะกลยุทธ์ทางธุรกิจของเรา ซึ่งกลยุทธ์ทางธุรกิจของเราพอเรารู้แล้วนะครับ ก็เชื่อมโยงไปยังแนวทางในการบริหารจัดการด้านความยั่งยืนยุคใหม่ที่จะเกิดขึ้นทั้งองค์กร
โอ้โหสามเล่มค่อยๆเรียงกันมาเลยเดี๋ยวไปตามอ่านกันได้นะคะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลองไปตามอ่านกันนะคะจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยแต่ยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกับทีน่าค่ะ